มากันที่ ห้า อันดับนักชกที่เก่งที่สุดในโลกในรุ่น หนึ่งร้อยแปด ปอนด์กันสักหน่อยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็อิงตามรายงาน BoxRec เนาะที่เขา จัดณปัจจุบันครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท ยี่สิบสี่ พี วาย ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเอ่อเป็นอะไรที่ก็พลิกความคาดหมายอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่า ห้า อันดับแรกของนักชกที่เก่งที่สุดในโลกเนี่ยเขาไม่ได้อิงตาม แชมป์โลกเนาะก็คือ ห้า อันดับแรกที่เขาจัดให้ให้เก่งที่สุดในโลกเนี่ยมีดังต่อไปนี้ ก็คือทางด้านอันดับหนึ่งเนี่ยเขายกให้กับทางด้านเซอร์จิโอ คอนโดวานักชกจากประเทศเม็กซิโก ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เป็นรอง แชมป์โลกอันดับหนึ่งหลายสถาบันนะเออแต่ว่าไม่ได้เป็นแชมป์โลกเออเขาแปลกอยู่เหมือนกันที่เขาจัดให้อยู่อันดับหนึ่งส่วนอันดับสองเนี่ยเขายกให้กับทางด้านเรเน่ซานเดียโก แชมป์โลกสองสถาบันเลยนะในเส้นของ ดับเบิลยู บี เอ แล้วก็ ดับเบิลยู บี โอ แต่ว่าเขาให้อยู่อันดับสอง ส่วนอันดับสามเนี่ยเขาให้เขายกให้กับทางด้าน เคียวสุเกะทาคามิอดีตแชมป์โลกในรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์ของ ดับเบิลยู บี เอ ส่วนอันดับสี่เนี่ยเขายกให้กับทางด้านอีริกบาดิโล รองอันดับหนึ่งของ ดับเบิลยู บี ซี เนาะในรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์เนี่ยที่ จะเป็นว่าที่คู่ชกไฟบังคับของ Knockout ซี พี เอฟ ในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้เนาะเขายกให้อยู่อันดับสี่นะทั้งๆที่เป็นแค่ว่าที่ผู้ท้าชิงอะไรประมาณเนี้ยส่วนอันดับห้าเนี่ยเขายกให้กับทางด้านเพชรโกศลกรีนฟุดะยิมของเราก็เพชรโกศลนี่ก็อย่างที่ทราบกันดีก็เป็นแชมป์โลกในสายของ ไอ บี เอฟ เนาะก็สรุปว่าอันดับหนึ่งเนี่ยเขายกให้กับทางด้าน นักชกจากประเทศเม็กซิโก ซึ่งปัจจุบันนะก็เป็นรองอันดับหนึ่งในสายของ ไอ บี เอฟ ไม่ได้เป็นแชมป์โลกนะอันดับสองยกให้กับทางด้านเรเน่อันดับสามอดีตแชมป์โลก ส่วนอันดับสี่ก็ว่าที่ผู้ท้าชิงน็อกเอาท์แล้วอันดับห้าเนี่ยเขาก็ยกให้กับทางด้านนักชกไทยของเราก็คือทางด้านเพชรโกศลกรีนฟุดะยิมครับส่วนทางด้านน็อกเอาท์ ซี พี เอฟ ที่เป็นแชมป์โลกในรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์เนี่ยของ ดับเบิลยู บี ซี กลับไม่กลับไม่ได้ติดอันดับหนึ่งในห้าอันดับแรกนะอันนี้ก็คือ ตามการจัดอันดับของ BoxRec ครับ